สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในรายวิชา คณิตศาสตร์ของคุณครูทิติมาดวงแก้วหรือคุณครูบิวนะคะ วันนี้ครูบิวจะสอนในหัวข้อเรื่องการลบทศนิยมนะคะ ไปเจอกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถหาผลลบของทศนิยมที่กำหนดให้ได้ หลักการลบทศนิยม เราจะใช้วิธีการตั้งหลักและจุดทศนิยมให้ตรงกัน จากนั้นก็หาผลลบในหลักเดียวกันได้เลย มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ศูนย์จุดเก้า ลบ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมคะ เราก็แสดงวิธีทำได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมตั้งหลักและจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ เมื่อได้หลักและจุดทศนิยมที่ตรงกันแล้วเราหาผลลบได้เลยนะคะ เริ่มจากคู่แรก เก้าลบสี่เหลือเท่าไหร่เอ่ย เก้าลบสี่เหลือ ห้า ต่อมาคืออะไรคะ จุด ใช่ไหมเอ่ย จุดเท่าไหร่คะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์นั่นเอง ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง นักเรียนอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลด้วยนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ โดยเราจะใช้หลักการประมาณค่าจำนวนเต็มนั่นเอง ดูที่ตัวแรกคือ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า ก็คือประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มเราก็จะดูที่หลัก หลักส่วนสิบนะคะ สังเกตดูว่าคือเลข เก้า ใช่ไหมคะ เลขเก้าก็คือจะมีค่ามากกว่า ห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะมาบวกเพิ่มในหลักจำนวนเต็ม หลักหน่วยนะคะ หรือตัวถัดมานั่นเอง ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่ง นั่นเอง ต่อมา ศูนย์จุดเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะดูในหลักส่วน สิบ ใช่ไหมคะ หลักส่วนสิบคือเลขสี่ เพราะฉะนั้นเลขสี่จะมีค่าน้อยกว่าห้า น้อยกว่าห้าเราสามารถตัดทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสี่ ก็มีค่าประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะนำค่าประมาณมาลบกันใช่ไหมคะ นั่นคือ หนึ่ง ลบ ศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง ลบ ศูนย์ เหลือ หนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้คือ ศูนย์จุดห้า จึงเป็นผลลบที่สมเหตุสมผลเพราะอะไรคะ เพราะ ศูนย์จุดห้า มีค่าประมาณ หนึ่ง นั่นเองใช่ไหมเอ่ย ไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ หนึ่งจุดเจ็ด ลบด้วยเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ นักเรียนก็จะตั้งหลักและจุดทศนิยมให้ตรงกันค่ะทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นว่าอะไรคะ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นยังไงคะ ในหลักส่วนร้อยไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มเลขอะไรเข้าไปคะ เลขศูนย์เข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อให้หลักที่เท่ากันและจุดทศนิยมตรงกันนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการลบกัน ศูนย์ลบสี่ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะทำการยืมเลขเจ็ด ก็จะกลายเป็นสิบ ตรงก็จะเหลือหกใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะกลายเป็นสิบลบสี่เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือหก ต่อมาหกลบด้วยศูนย์เหลือหกจุด ทีนี้ก็จะเหลือเลขอะไรเอ่ย หนึ่งลบด้วยศูนย์เหลือหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คืออะไรคะ หนึ่งจุดหกหก ทีนี้เราอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลด้วยนะคะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ เนื่องจาก หนึ่งจุดเจ็ด มีค่าประมาณเท่าไหร่เอ่ย เราดูที่หลักส่วนสิบคือเลขเจ็ดใช่ไหมคะ เลขเจ็ดมีค่ามากกว่าห้าเราก็เป็นยังไงคะ ไปบวกเพิ่มในหลักหน่วยนั่นเองใช่ไหมคะ ก็บวกหนึ่ง แสดงว่า หนึ่งจุดเจ็ด ก็มีค่าประมาณ สอง นั่นเอง และอะไรคะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มีค่าประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ เราก็จะดูที่หลักส่วนสิบคือเลขศูนย์ใช่ไหมคะ เลขศูนย์เป็นยังไงคะ มีค่าน้อยกว่าห้าเราก็สามารถตัดทิ้งได้เลย ก็จะมีค่าประมาณเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์นั่นเอง ทีนี้เราก็จะนำคำตอบหรือค่าประมาณที่ได้มาลบกันใช่ไหมคะ ก็คือ สองลบศูนย์เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือสองนั่นเอง ดังนั้นคำตอบที่เราได้ หนึ่งจุดหกหก หนึ่งจุดหกหก ก็คือมีค่าประมาณสองใช่ไหมคะ ดังนั้น หนึ่งจุดหกหก เป็นผลลบที่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูสรุปค่ะ การลบทศนิยมใช้วิธีการตั้งหลักและจุดทศนิยมให้ตรงกัน แล้วลบตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ